ในเชิงของพื้นฐาน earning pattern เนี่ย ตรงอย่างที่เราคิดไว้หมด ปีนี้เนี่ยเขาก็ เล็งแหละว่า market share เขาเนี่ยจะอยู่ประมาณใกล้ๆ 20% แต่ธุรกิจ non oil เนี่ยเป็นธุรกิจที่ กำลังขึ้นกำลังขัวขึ้น
มาณวันนี้มีมุมมองยังดีอยู่ไหมสำหรับตัวของ PTG เจ้าของปั๊มน้ำมัน PT ครับคุณปุ๊
ที่จริงๆแล้วเนี่ยในเชิงของพื้นฐาน earning pattern เนี่ย ตรงอย่างที่เราคิดไว้หมด นะครับไม่ว่าจะ quarter 1เริ่ม quarter 4 bottom ไปแล้ว quarter 1 earning ฟื้น แล้วแนวโน้ม quarter 2เนี่ยจะดีขึ้นจากไตรมาส1นะครับทุกอย่างเนี่ยตามแผนหมดเลยนะครับค่าการตลาดทรงตัวได้นะครับในระดับที่ รัฐเนี่ยอนุญาตให้ก็คือบาท 80 บาท 90 ทุกอย่างยังอยู่ค่าเฉลี่ยยังอยู่หมดทุกอย่างนะครับ PTG ไตรมาส2เนี่ย volume ทำ new high ต่อจากไตรมาส1ด้วย นะครับเป็นไตรมาสที่ 3 ติดต่อกัน นะครับ ในขณะที่คนอื่นเนี่ยเสีย market share นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆ ทุกอย่างดูดีหมด นะครับแต่ไปติดในเรื่องของ policy risk เท่านั้นเองที่ทำให้ราคาหุ้นตัวลงมาแล้วก็ ต้องยอมรับว่าในเรื่องของประเด็นตรงนี้เนี่ยยังคงอยู่ในตลาดต่อไปอีกระยะหนึ่ง
ขออนุญาตขยายนิดนึงเท่าที่พอจะขยายได้ก็คือ policy risk เนี่ย เป็น politics policy risk อย่างนั้นใช่ไหมครับคุณปุ๊
ใช่ครับก็เป็นเรื่องของ แนวนโยบายที่อาจจะส่งผลกระทบนะครับต่อผลการดำเนินงานในอนาคตได้ครับ
นะ ถ้าคือคุณปุ๊ยืนยันว่าถ้าโดยพื้นฐานเนี่ยยังยืนยันมุมมองแนววิเคราะห์เดิมนะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแต่ที่ราคา PTG มันลงมาโอ้โหเดี๋ยวนะคุณปุ๊ผมขอนับ5แท่งตอนลงเนี่ย5แท่งแดงเลยนะคุณปุ๊ หลุดเส้น10คือสีฟ้าโอ้โหหลุดมา1 2 3 4 5และบางวันแดงยาวด้วย ผลกระทบจากนโยบายการเมืองของว่าที่รัฐบาลชุดใหม่เข้าใจว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างราคาน้ำมัน ที่อาจจะกระทบ ถูกมองว่าน่าจะกระทบกับกำไรของผู้ประกอบการ น้ำมันนะครับ เอาละครับ PTG นอกเหนือจากเรื่อง policy risk แล้วเนี่ยมุมมองอื่นที่เคยมองนะครับตัว PTG เนี่ยยังดีเหมือนเดิมใช่ไหมครับคุณปุ๊ครับ
ครับก็ยังดำเนินได้ดีนะครับอย่างที่เรียนก็คือบริษัท ประกอบกิจการ มี Market Share เพิ่มขึ้น นะครับ
อืม
ทางด้านคุณพิทักษ์เนี่ยก็ พูดพอดีมีโอกาสได้ไปรายการร่วมกับคุณพิทักษ์นะครับก็บอกว่าปีนี้เนี่ยเขาก็ เล็งแหละว่า Market Share เขาเนี่ยจะอยู่ประมาณใกล้ๆ 20%
อืม
ในขณะที่ปีที่แล้วเนี่ยเขายังอยู่ประมาณสัก 16-17% อะไรแบบเนี้ยนะซึ่งโอ้โหใน 2-3% ในธุรกิจ Retail Oil เนี่ย โหเลือดสาดเลยนะครับก็คือเกิดขึ้นคอนะครับ
อืม
ไม่ได้เอากันง่ายๆว่าจะได้ทุกๆ 1% เพราะทุกคนเนี่ยก็โอ้โหสู้กันเต็มที่นะครับ
ครับ
ก็ถือว่า
คุณ
ทำการบ้านได้ดีครับสำหรับคุณพิทักษ์ครับ
ครับ เวลาเราจะดูว่า PTG จะดีไม่ดีเนี่ย ยังคงต้องโฟกัสไปยังธุรกิจ oil เป็นหลักยังไม่ใช่เป็น Non Oil เพราะว่าสัดส่วนกำไรและรายได้ฝั่ง Non Oil ยังน้อยอยู่อย่างนั้นใช่ไหมครับคุณปุ๊
ก็จริงๆต้องโฟกัสทั้งคู่แล้วสมัยตอนนี้นะครับเพราะว่า oil เนี่ยก็ยังเป็น
อืม
majority ของ earning เขานะครับ
ครับ
ประมาณแบบ 80% อะไรประมาณนี้นะครับแต่ธุรกิจ non oil เนี่ยเป็นธุรกิจที่ กำลังขึ้นกำลังหัวขึ้นนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นร้านมันไทยเนี่ยนะครับ ที่ไตรมาสแรกเนี่ยเขาขยายตกเป้าไปนะครับ6ตั้งเป้า100ตัว ขยายได้60ตัว เดี๋ยวไตรมาส2เนี่ย นะครับเขาตั้งเป้าอีก200ตัว เขาบอกว่า ครึ่งปีเนี่ยรวมกันเป้า300ตัวเนี่ยมันจะ200ไปปลายอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไตรมาส2เนี่ยก็คือใกล้เคียงเป้ามาก
อืม
นะครับแล้วจะขึ้นแรงไม่แรงเนี่ยอยู่ที่ไตรมาส3ไตรมาส4ละเพราะว่าไตรมาส 3เนี่ยเขาบอกว่าจะขยายพันธุ์ไทย300ตัวและไตรมาส4อีก400ตัวคือถ้าได้แบบนี้เนี่ย
อืม ครับ
ปีถัดไปคือไอ้พวกนี้กว่ามันจะได้ volume เต็มศักยภาพมันต้องใช้เวลาประมาณ1ปี นะครับจำนวนสาขามันมาก่อน
อืม
แต่ศักยภาพในการที่จะเป็นแบบ ลงไหลลงสู่ bottom line มันจะประมาณ12เดือนซึ่ง
ครับ
ถ้าสมมติว่าปีนี้ขยายได้ เอาสัก800 700-800ตัวแล้วกันไม่ต้อง1,000ตัวตามเป้าไอ้ 700-800ตัวเนี่ยมันจะส่งผลให้เห็นในปีหน้าอย่างชัดเจน
ครับ คำว่าตัวนี้หมายถึงสาขาใช่ไหมครับคุณปุ๊
สาขาใช่ครับใช่ครับสาขาของกาแฟพันธุ์ไทยครับ
ครับ
แล้ว
เท่ากับว่าเวลา
margin
ครับ
กาแฟพันธุ์ไทยเนี่ยมัน 50-60% ใช่ไหมครับ ในขณะที่ขายน้ำมันเนี่ยเรากำลังพูดถึงกันแค่ประมาณ margin 5% อะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม
เวลามันลงข้างล่างมันเร็วกว่าเยอะครับ
ครับฉะนั้นเวลาผมจะดูว่า PTG โตดีหรือไม่ต้องดูทั้งจำนวนการขยายสถานีบริการน้ำมันและจำนวนสาขาต่างๆของกาแฟพันธุ์ไทยควบคู่ไปทั้งคู่เลยใช่ไหมครับคุณปุ๊ใช่ไหม
จำนวนสาขาสถานีบริการตอนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ละดูที่ volume เลยดีกว่าครับเพราะว่า
อืม อืม
ตอนนี้ PTG เขาเปลี่ยน strategy เขาไม่ขยายรอบนอกแล้วเขาขยายเข้าในเมืองหัวเมืองในกรุงเทพปริมณฑลที่เขาสามารถใส่
อืม
non oil เข้าไปได้
อืม
ครับ
อ๋อโอเคไม่ใช่ไปดูที่จำนวนสาขาปั๊ม PT
ใช่ครับเหมือนในอดีตแหละครับครับ
แล้วนะ อานะก็ให้ไปดูยอดขายน้ำมันเลยนะทำการบ้านลึกไปหน่อยทั้งยอดขายน้ำมันและจำนวนร้านกาแฟพันธุ์ไทยซึ่งมีทั้งที่บริษัททำเองและขายแฟรนไชส์ด้วยใช่ไหมครับคุณปูครับ
ใช่ครับก็คือรอบนี้เนี่ยการขยายเอกกาแฟพันธุ์ไทยเขาเนี่ยขยายเร็วๆเขาขยายเป็นแฟรนไชส์หมด นะครับส่วนใหญ่เป็นแฟรนไชส์
อืม
นะครับ แฟรนไชส์เนี่ยมันจะช่วยลดภาระในเรื่องของ SG&A ที่ก่อนหน้านี้เวลาเขาขยาย
อืม
non oil เนี่ยมีปัญหาทุกรอบคือ
ครับ
SG&A บวมก่อน นะครับรอบนี้เนี่ยเราคิดว่ามันคงขึ้นเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันจะขึ้นน้อยกว่าขยายเองนะครับเพราะว่าการลงทุนเนี่ยมันไปอยู่ที่
อืม
คนที่มาซื้อแฟรนไชส์
ครับตอนนี้ถ้าพูดถึงสัดส่วนรายได้และกำไรของ PTG เนี่ยระหว่าง Oil กับ Non-Oil เนี่ยมันสัดส่วนสักเท่าไหร่สูสีกันขนาดไหนครับคุณปุ๊
รายได้เนี่ยถ้าเป็นรายได้เนี่ยนะครับเอาเป็น GP แล้วกัน เป็น Gross Margin นะครับ Gross Margin เนี่ยมาจากน้ำมันเนี่ย 80% แล้วก็มาจากธุรกิจ
อืม
non oil 20%
อืมนะตอนคือแต่ว่าต่อไปในอนาคตฝั่ง Non-Oil จะต้องตีตื้นด้วยสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้นนะ Trend มันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณปุ๊อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับค่าการตลาดน้ำมันปัจจุบันสูงหรือต่ำครับคุณปุ๊ครับ
ผมว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วกัน นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าที่เราเห็นกันเนี่ยที่รัฐบาลพูดบาท80เนี่ยนะครับ
อืม
บาท80สตางค์เนี่ย เอาจริงๆเนี่ย บาท80เนี่ยถ้าเป็นแบบ PTG เนี่ยได้บาท80ใช่ นะครับแต่ต้นทุน PTG เนี่ยบาท50แหละ
อืม
นะครับต่อลิตร เพราะฉะนั้นจริงๆเขาเหลือแค่30ตังค์ นะครับ อย่างของ OR เนี่ย บาท80เขาต้องไปแบ่ง dealer ประมาณ90ตังค์ นะครับเพราะฉะนั้นเขาเหลือจริงๆเนี่ย90ตังค์ นะครับ
อ๋อ
ต้นทุนเขาอะประมาณ50ตังค์
อื
50 ถึง60ตังค์เพราะฉะนั้นเขาก็เหลือประมาณ30ตังค์เช่นเดียวกัน
ม
นะครับ
อืมอืม
นี่ยังไม่รับมาไม่รวมความผันผวนของราคาน้ำมันที่สุดท้ายอย่างเงี้ยอย่างช่วงวันหยุดที่ผ่านมาน้ำมันขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ
2-3 วันอย่างเงี้ยนะครับแต่เขาก็ยังขึ้นไม่ได้ตรงเนี้ยก็จะเกิด
อืม
inventory เขาเรียกอะไร gain loss อะไรประมาณอย่างนี้อีกนะครับ
ครับ
ก็ตรงเนี้ยก็อาจจะทำให้ในเชิงของไอ้30ตังค์ที่เหลืออยู่เนี่ยมันแกว่งไปแกว่งมาได้ครับ
ครับ ครับเอาละครับหลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อถือ ซื้อหรือถือตัวของ PTG ครับคุณปุ๊ครับ
ก็ยังคงแนะนำซื้อนะครับ target price 16.2 นะครับ เพียงแต่ว่าต้อง remark ไว้นะครับต้องทำหมายเหตุไว้ว่าอาจจะต้องรอดูในเรื่องของ นโยบายรัฐนิดหนึ่งนะครับในแง่ของ ตัวนโยบายค่าการตลาดนโยบาย ค่าแรงอะไรต่างๆครับ
ครับนะแนะนำซื้อ PTG เป้า 12 เดือนข้างหน้า 16.20 บาท ท่านที่ถามมาทั้งสิทธิ์เก่าแล้วก็สิทธิ์ปัจจุบัน ที่ยังไม่ได้อยู่ใน Money Plus ออนไลน์ 014 การหาสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำ นะท่านที่พลาดรอบสด ประสงค์อยากจะเรียนย้อนหลัง เชิญนะครับช่วงนี้มีโปร ทั้ง Money Plus ออนไลน์ 012 หุ้นแบงก์อาจารย์เอธนเดชสอน Money Plus ออนไลน์ 013 สแกนหุ้น อาจารย์ป๊อปชาญชัย Money Plus ออนไลน์ 014 ย้ำอีกครั้งหนึ่งหาสัญญาณ Divergence นี่ก็จะเป็นอาจารย์ปรีนะครับ ถ้าสมัคร Money Plus ออนไลน์ 012 ถึง 014 หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งหรือมากกว่านั้นก็ได้ นะนี่คือโปร 6 เดือน 6 สมัคร 1 หลักสูตรรับส่วนลด นะครับ 1,666 บาทต่อหลักสูตรจากราคาปกติ แต่ถ้าสมัคร 2 หลักสูตรขึ้นไป รับส่วนลดเพิ่มขึ้นเป็น 2,666 จากราคาปกติ นะถ้าลงทั้ง 3 เลยก็ส่วนลดเพิ่มขึ้น สอบถามโดยตรงเพียงสแกน QR Code หน้าจอที่เห็นนะครับ หรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจเชิญได้นะครับ นี่คือ 2 ผลงานหนังสือดีๆล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ โปร 23 เคล็ดลับลงทุนเล่มสีดำซ้ายมือเนี่ยนี่คือ The Only Cryptocurrency Investing นะครับ เป็นหนังสือที่ นะเหมาะสำหรับ การศึกษาหาความรู้ก่อนเข้าวงการคริปโต นะครับคำเตือนคริปโตมันเสี่ยงอ่านเล่มนี้ก่อนเข้าวงการนะสีดำซ้ายมือคู่มือการลงทุนคริปโตให้ข้อเท็จจริงตรงไปตรงมากระชับปฏิบัติได้จริงเข้าใจกลไกคริปโตโอกาสทำกำไร รู้จัก NFT รู้ทันต้มตุ๋นด้วยนะครับนี่คือเล่มซ้ายมือมูลค่า400 บาท เล่มขวามือนะครับเล่มขวามือคืออีกหนึ่งผลงานล่าสุดของ Think Beyond นะครับคู่มือเริ่มต้นเทรดคริปโตและ DeFi แบบ Step by Step นะครับ นะคริปโตไม่ใช่เรื่องเล็กๆเริ่มต้นลงทุนอย่างคนเข้าใจ นะครับเล่มขวามือมูลค่า400 บาทนะโปร 23 ก็คือซื้อ 2 เล่มจากราคาเต็ม 800 เหลือเพียง 720 ส่งฟรี พร้อมรับของที่ระลึก 1 ชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วยสนใจสแกน QR Code หรือติดต่อทาง Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็เชิญได้เลย